สวัสดีครับอ้ายน้องทุกคน มื้อนี้มาตลาดนัดมื้อนี้นะ
แตก
มาเลือกซื้ออั่นเบ้มะขิดครับมื้อนี้นะครับ แล้วมากินต้มเส้นอยู่ตลาดนัด มาอ้ายน้อง
มักเผ็ดมักขมมักส้มสั่งได้ ปรุงตามสั่ง อร่อย
ตลาดนัดบ้านเราครับนี่นะ บ้านหนองผือเรานี่ล่ะ ผมซื้อเบ้มะขิดครับมื้อนี้นะ เบ้มะขิดปลูก เอาต้นพริกจินดากับพริกเกลืออย่างละถุงครับ เอาเลยครับ เอาเลย ผมเอาเลยก็ได้ผมนะ
หกถุงห้าสิบเอาเลย
มีได้เอาอย่างละถุงครับผมนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเด้อครับเด้อก้อยขมแซ่บๆมักเผ็ดมักขมมักส้มสั่งได้
มาเด้อน้องเด้อมาตลาดนัดหาซื้อนำเดียว
มักเผ็ดมักขมมักส้มสั่งได้ปรุงไป
นี่ครับ
มาเด้
ครับผม
อผู้ใดมีขี้คร้าน
ขอบคุณครับ
ครับผม
กินบ่ได้ มาเบิ่งเอาครับก้อยขมแซ่บๆ ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเด้อครับเด้อก้อยขมได้ ปรุงตามสั่ง อร่อยถูกใจ
ครับ ตลาดนัดน้อยน้อยบ้านเรานี่ล่ะ เบ้มะขิดก็มีเดะ ต้นไม้ต้นตอกก็มีครับผม เดี๋ยวไปสั่งต้มเส้นก่อนครับนี่ ต้มเส้นก็หน้า หน้าตลาดนัดของบ้านบ้านบ้านเรานี่ล่ะ
อยู่เฮิรนอยู่เฮิรนนี่เต็มอยู่คือซื้อการ์ตูน
ซิมก่อน โอ้ย ได้การ ซดร้อนร้อน มาเด้อน้องเด้อกินต้มเส้นนำเดียว